ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเบรนท์ฟอร์ดปะทะแมนยู สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี อาร์ Rotation ก่อนตัดเชือกยูโรปา วิเคราะห์บอลเบรนท์ฟอร์ดพบแมนเต็ดศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แมนยูมีเกมใหญ่รออยู่กลางสัปดาห์อาจพักตัวหลักหลายราย เยือนทีมพึ่งพิฆาตที่รอดตกชั้นแน่นอนแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดปะทะแมนยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบ นาฬิกาถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนาม จี เทค Community Stadium เบรนท์ฟอร์ด โธมัส แฟร้งค์ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมหลังเกมบุกชนะ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สองต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขาดเพียงตัวเดิมๆอย่างเอรอนฮิกกี้ อีกอร์ ติอาโกยังไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้ ขณะที่วิตาลียาเนล โจชัวดาซินวา และฟาบิโอคาวันโย ยังอยู่ในลิสต์เจ็บตามเดิมการจัดทัพคงไม่เปลี่ยนชุดที่ทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะแนวรุกสุดจี๊ด ไบรอัน เอมเบลโม ประสานงาน มิเคล ดัมสการ์ด และเควิน ชาเดอร์คอยสนับสนุนหน้าเป้า โยอันวิซ่า แมนยูไนเต็ด รูเบน อโมริมพึ่งพาทีมระเบิดฟอร์มบุกถล่มแอตเลติกบิลเบา สามต่อศูนย์ ในยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก แต่ต้องสังเวยนุแซมาซาอุยถูกเปลี่ยนตัวออกและหมดสิทธิ์ลงสนามนัดนี้ นอกนั้นยังมีการยืนยันว่าผู้เล่นที่เสี่ยงบาดเจ็บจะไม่ถูกใช้งาน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเลกสองบอลยุโรปในบ้าน แต่ข่าวดีคืออามาเดียโลกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหลังหายเจ็บข้อเท้า เช่นเดียวกับมัตไทเดลิกคัมแบ็กมีชื่อในทีมชุดล่าสุด ส่วนเจ้าหนูชีโดโอบีลุ้นลงสนามหลังไม่ได้ลงทะเบียนบูยูโรปา การจัดทัพเตรียม rotation เพียบทั้งไทเลอร์เฟดริกสัน ลุคชอ คริสเตียนเอริกเซน แฮร์รี่อามาส ค็อบบี้ไมนู เมสันเมาส์จ่อออกสตาร์ท รวมถึงเจแดนคามาสัน แบ็คขวาเด็กปั้นวัย สิบแปด ปีมีสิทธิ์ประเดิมลงตัวจริงทันที นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เบรนท์ฟอร์ด สี่ สอง สาม หนึ่ง มาร์ค เฟรเคน ไมเคิล คาโยเด เนธาน คอลลินส์ เซฟฟานเดนเบิร์ก ริโก้ เฮนรี่ คริสเตียน นอร์การ์ด เยกอร์ ยาโมลุก ไบรอัน เอมเบลโม มิเคล ดัมสการ์ด เควิน ชาเดอร์ โยอันวิซ่า แมนยูไนเต็ด สาม สี่ สาม อันเดโอนาน่า ไทเลอร์ เฟรดริกสัน มัตไทเดลิก ลุคชอ เจแดน คามาสัน มาเนล อูกาเต้ คริสเตียน เอริกเซน แฮร์รี่ อามาส ค็อบบี้ ไมนู ชิโดโอบี เมสันเมาส์ เกร็ดข้อมูลที่น่าสนใจ เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะแมนเต็ดได้เพียงคนเดียวจาก สิบสอง นัดทุกรายการในแมตช์เปิดบ้านถล่ม สี่ต่อศูนย์ เมื่อต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ผีแดงทำได้ สิบ จาก สิบสอง ประตูพรีเมียร์ลีกที่พบเบรนท์ฟอร์ดในช่วงครึ่งหลัง แถม สาม ใน ห้า สกอร์ล่าสุดเกิดขึ้นหลังผ่าน เก้าสิบ นาที ความน่าจะเป็นของเกม หลังจากบุกอัดฟอเรสต์ทีมลุ้นพื้นที่ top five เบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะไม่มีปัญหาในการจัดการกับแมนเต็ดชุด rotation และมีแนวโน้มว่าจะโฟกัสไปที่เกมเลกสองกับแอตเลติกบิลเบาในสัปดาห์หน้ามากกว่าผลการแข่งขันที่คาดเบรนท์ฟอร์ดชนะแมนเต็ด สามต่อหนึ่ง เงินทั้งนั้นบอสเจ๋งยันผีไม่ปล่อยจอยเกมลีกรูเบน อโมริมกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถที่จะทิ้งเกมในพรีเมียร์ลีกเพื่อหันไปไล่ล่าความสำเร็จในยูโรปาลีกเพียงอย่างเดียวได้เนื่องจากพวกเขาต้องการเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดจากการจบอันดับในตารางด้วยเช่นกันอโมริมกำลังเตรียมนักเตะของเขาให้พร้อมสำหรับการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์เพียง สาม วันหลังจากการเอาชนะแอตเลติกคลับ สามต่อศูนย์ ไปอย่างน่าทึ่งผลงานในสเปนทำให้ยูไนเต็ดเกือบจะได้เข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแม้ว่าอโมริมจะเตรียมพักผู้เล่นที่สนาม จี เทค Community Stadium แต่เขายืนกรานว่าคะแนนในพรีเมียร์ลีกยังคงมีความสำคัญแมนยูไนเต็ดยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินก่อนที่จะถึงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์และแต่ละอันดับในตารางคะแนนจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มมากขึ้นราวๆ สามล้านปอนด์เราต้องแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทุกเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาโมริมกล่าวเมื่อถึงตอนนั้นทุกอันดับที่เราทำได้ในพรีเมียร์ลีกเราก็จะรับเงินรางวัลมากขึ้นนั่นจึงเป็นเรื่องสำคัญและมันยังเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคุณด้วยแน่นอนว่าเราไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วเรามีเกมนัดที่สองซึ่งสำคัญมากสำหรับเราเรารู้เรื่องนั้นแต่เราเองก็ต้องแสดงความมุ่งมั่นในการแข่งขันในทุกเกมด้วย แฟรงค์ชมเปาะผีบอลระบบทั้งรุกและรับโธมัส แฟร้งค์นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดชื่นชมลงสนามแข่งขันอย่างมีแบบแผนทั้งเกมรุกและรับรวมถึงบรูโน่ แฟร์นันด์และแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ทำผลงานโดดเด่นเวลานี้ปีศาจแดงมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นซึ่งพวกเขาจ่อทุบสถิติทำแต้มน้อยสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของตัวเองอย่างไรก็ดีแฟรงค์บอกว่ายูไนเต็ดคือทีมที่เล่นได้ดีแล้วโค้ชชาวโคนมกล่าวว่านี่คือทีมที่เล่นอย่างมีแบบแผนอย่างแท้จริงเลยนะพวกเขาเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมากพวกเขารู้ดีว่าตัวเองต้องการทำอะไรทั้งในเกมรุกและเกมรับฟอร์มการเล่นในยุโรปของพวกเขาเป็นสิ่งที่โชว์ศักยภาพของพวกเขาออกมาแต่ในพรีเมียร์ลีกผมไม่คิดว่าพวกเขาได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการคุณเห็นได้ในหลายนัดที่มีจำนวนประตูที่คาดหวังสูงมากรวมถึงจังหวะจะโคนต่างๆภายในเกมผมคิดว่าพวกเขาสมควรได้อะไรมากกว่านี้นี่คือแมนยูไนเต็ดหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมชอบบรูโน่ แฟร์นันด์มากเลยยุติธรรมแล้วที่บอกว่าการอยู่ตรงนั้นในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเป็นเรื่องลำบากบรูโน่รับผิดชอบต่อหน้าที่และโชว์ฟอร์มออกมาได้ทุกนัดพยายามแบกทีมนิดๆมันน่าประทับใจอย่างยิ่งและเมื่อมองจากภายนอกนั้นยังมีแฮร์รี่แม็กไกวร์คำด่าที่เขาได้รับจากพวกกูรูและแฟนๆพุ่งใส่เขาในทุกสัปดาห์แต่ในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศยูโรปาลีกที่เขายิงประตูได้มันคือหัวจิตหัวใจและคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เซอร์จิมไม่ปลื้มกาซิมโลรับโบนัสค่าเหนื่อยเพิ่มหากพาแมนยูซิวแชมป์ยูโรปาเดลี่สตาร์รายงานเมื่อ สาม พฤษภาคมว่ากาซิมโลทำเงื่อนไขได้ค่าแรงกับแมนยูไนเต็ดเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากเขาพาทีมซิลโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ตั้งแต่ช่วงที่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดในปี สองพัน พันยี่สิบสอง โดยตอนนั้นผีแดงไม่ได้สิทธิ์ฟาดแข้งในรายการดังกล่าวกระทั่งถึงขณะนี้แมนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมส่อแววได้เข้าชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกหลังจากพวกเขาบุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในเกมแรกของรอบตัดเชือกรายการดังกล่าวด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ และหากสุดท้ายผีแดงได้แชมป์พร้อมทั้งคว้าโควต้าลงเล่นศึกหูใหญ่ซีซั่นหน้าก็หมายความว่าสตาร์แซมบ้าจะได้ค่าแรงเพิ่มตามเงื่อนไข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อตกลงดังกล่าวหากอโมริมประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้กองกลางวัย สามสิบสาม ปีซึ่งเหลือสัญญากับแมนเต็ดอีก สอง ปีจะได้ค่าแรงเพิ่มสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์รวมเป็น ห้าแสน ปอนด์เทียบเท่ากับค่าแรงที่คริสเตียโน โรนัลโดกองกลางทีมชาติโปรตุเกสได้รับกับผีแดงช่วงที่เขากลับมาค้าแข้งกับสโมสรเป็นคำรบสองกระนั้นก็ดีด้วยเหตุที่เซอร์แรดคลิฟกำลังหาทางลดรายจ่ายของทีมทุกด้านกาซิมิโร่จึงอาจโดนขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์แต่เผอิญว่าระยะหลังเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจรวมถึงเกมล่าสุดกับบินเบาด้วยและกลับมาเป็นขุนพลตัวหลักของอโมริมอย่างชัดเจนจึงทำให้นายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองน่าจะต้องการเก็บเขาเอาไว้ขณะเดียวกันกาซิมิโร่ยืนยันว่าทั้งเขาและครอบครัวแฮปปี้กับการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์และหวังค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อโดยไม่คิดย้ายสังกัด พาเลซไฟเขียวพร้อมปล่อยเกฮีบวกเอเซ่รายงานข่าวระบุว่าคริสตัลพาเลซยินดีที่จะปล่อยตัวมาร์คเกฮีและเอเบรซี่เอเซ่สองแข้งตัวหลักออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เอเซ่และเกฮีต่างก็เป็นผู้เล่นหลักของเดอะอีเกิลมาตั้งแต่ย้ายมาเซลเฮิร์ตปาร์คในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ตามลำดับพวกเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยเอเซ่ทำไป เก้า ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ในทุกรายการ ขณะที่เกฮีซึ่งเป็นกัปตันทีมของสโมสรช่วยพาเลซเก็บคลีนชีทได้ สิบ นัดในพรีเมียร์ลีกหลังจากออกสตาร์ทได้อย่างน่าผิดหวังแต่พาเลซที่อยู่ในอันดับ สิบสอง ก็ทำผลงานได้น่าประทับใจจนเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและผลงานของทั้งคู่ก็ดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรเมื่อปีที่แล้วพาเลซปฏิเสธข้อเสนอจากนิวคาสเซิลที่สูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับเกฮีขณะที่ข้อเสนอจากสเปอร์ก็ถูกปฏิเสธไปเช่นกันในช่วงท้ายเดือนมกราคม แต่ตามรายงานของเดอะซันระบุว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซไฟเขียวในการปล่อยตัวกองหลังรายนี้และเอเซ่แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานระบุว่ากุนซือชาวออสเตรียไม่ซีเรียสกับสถานการณ์ดังกล่าวและเต็มใจที่จะใช้เงินที่ได้จากการขายทั้งสองออกไปเพื่อระดมทุนสำหรับการปรับปรุงทีมของเขาเกฮีเหลือสัญญาอีกเพียง สิบสอง เดือนและยังไม่มีทีท่าว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร เชลซี ท็อตแนมและนิวคาสเซิลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ซึ่งอาจเรียกค่าตัวได้ใกล้เคียงกับข้อเสนอเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในขณะเดียวกันเอเซ่ยังมีสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่มีเงื่อนไขปล่อยตัว หกสิบ ล้านปอนด์ที่สโมสรต่างๆ สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลมีรายงานว่าสเปอร์และแมนเต็ดกำลังจับตามองกองกลางตัวรุกรายนี้อยู่ แม้ว่าทีมอื่นก็มีแนวโน้มที่จะสนใจเขาเช่นกัน เนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขามีรายงานว่านักเตะทั้งสองคนต้องการที่จะลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลอาจเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจอนาคตของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ อูนายยังหวังเสียแรดหายทันปิดซีซั่น อูไนเอมรี่เทรนเนอร์แอสตันวิลล่ายังไม่หมดความหวังเห็นมาคัสแรดฟอร์ดหายจากการบาดเจ็บมาลงสนามได้ก่อนจบฤดูกาลเสียแรดมีปัญหาที่แฮมสตริงและตอนแรกคาดหมายว่าจะต้องปิดเทอมก่อนลงสนามสี่เกมสุดท้ายของฤดูกาลอย่างไรก็ดีเอมรี่บอกว่าสำหรับวันพรุ่งนี้กับฟูแล่มวันเสาร์เขาไม่พร้อมเขากำลังทำงานเพื่อกลับมาโดยเร็วที่สุดเขายังเหลืออีกหลายสัปดาห์กว่าจะพร้อมหวังว่าเขาจะลงเล่นกับเราได้สัก หนึ่งถึงสอง นัดเมื่อถูกถามว่าแรดฟอร์ดจะอยู่กับสิงห์ผงาดต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าโค้ชเลือดกระทิงตอบว่าวันพรุ่งนี้คือเกมกับฟูแล่มเราไม่อยากจบฤดูกาลเราอยากเล่นต่อหวังว่าเขาจะช่วยเราได้นะเขากำลังฟื้นฟูร่างกายกับเราที่นี่ผมอยากเห็นเขามีความสุขจากนั้นเราจะค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ